เป็นเบาหวานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ตรวจไปตรวจแล้วพบนะครับ แล้วก็กินยาเบาหวานมาเรื่อยๆ มาหยุดยาประมาณสักสองเดือนเสร็จๆ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็ เกิดอาการน็อก เข้าโรงพยาบาล คือแขนขาอ่อนแรง แล้วอาการอย่างอื่นไม่มีครับ มีอย่างเดียว ก็เข้าไปโรงพยาบาล ตอนแรกไปหาหมอที่คลินิกก่อนตอนเช้า หมอก็ให้ยามาทาน พอดีตอนสายมาหน่อย หลานก็มาเห็นบอกว่าอาการแย่แล้ว ปากบิดเบี้ยว <laughs> ตาเริ่มที่จะมองอะไรไม่ค่อยเห็น ก็ส่งที่โรงพยาบาล ที่สีชมพู หมอก็ให้ยาลดน้ำตาล พอดี อาการก็ดีขึ้นนะครับ หมอก็ให้ออกโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลที่สีชมพูในสองคืน คือวันที่เก้าแล้วก็ถึงวันที่ วันที่สิบนะ วันที่สิบเอ็ดก็ออกโรงพยาบาลมา พอดีช่วงนั้นเป็นแผลอยู่ด้วย แผลที่เท้าที่หัวโป้ง อ่า ที่เท้านะครับ อาการเบอร์วะ หมอยังบอกเลยบอกว่าต้องตัดนิ้ว ทิ้งก็นึกเสียดายไม่อยากตัดนะครับ พอดีแม่บ้านก็โทรหา หลาน อ่า ชื่อเคน บอกให้ยามาทดลองกินดู จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ บรีซซี่นะครับ เป็นยาตัวนี้ แล้วก็น้ำพลูคาว ก็มาดื่ม ช่วงเย็นก่อนนอน นะครับ ก็ปรากฏว่าดื่มประมาณ สามสี่ วันแผลดีขึ้นแห้ง นะครับ ก็ดีใจว่ามันไม่น่าจะโดนตัดแล้ว นะครับ อาการที่เพชรที่เท้าก็ดีขึ้น ถ้าความรู้สึกที่มึนชาก็กลับมา มีความรู้สึกเก็บรู้สึก อ่า คือรู้สึกได้เมื่อก่อนขาที่ก็ เขาที่มีอาการชานะครับ ตอนนี้ก็ค่อยเริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
ตอนนี้น้ำตาลเท่าไหร่ครับ
น้ำตาลเหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครับ จาก สามร้อยห้าสิบหก นะครับ วันแรกที่ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาล สามร้อยห้าสิบหก
ครับ
พูดตอนแรกพูดไปก็รู้เรื่องนะครับ อ่า หลังๆมาก็ดีขึ้นนะครับ
ครับ
พูดพอรู้เรื่องกันหน่อย ตอน
ตอนนี้ทานมาแล้วกี่วันครับตัวนี้
ประมาณ สี่ห้า วันนี่แหละครับ
ครับ
ที่ที่รู้สึกดีนะครับ ก็ทานมาตั้งแต่ เริ่มมาให้วันที่เท่าไหร่นะที่ ประมาณวันที่ วันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ สิบสอง สิบสาม ตอนนี้ทานยาโรงพยาบาลอยู่ แต่ยาหมออยู่ แล้วก็มาทานก็คู่กับยาเบาหวาน นะครับ ก็ทานยาตัวนี้อยู่ ถ้าถึงวันที่สิบ สิบสาม ถึงวันที่สิบเก้าประมาณห้าหกวันครับถึงวันนี้
ห้าหกวัน โอเค
ห้าหกวัน
หกวันก็ถือว่าหกวันก็ผลลัพธ์ดีขนาดนี้ทำให้เราสดชื่นเนาะ
ทานยาตัวนี้ ครับคนรับดี ครับ
โอเคแผลก็แห้งดีมากนะครับเดี๋ยวยังไงจะขออนุญาตถ่ายเรื่องของเท้านะเพื่อเป็นดูว่าตั้งแต่วันที่เริ่มกินจนถึงวันปัจจุบันแล้วก็ต่อไปหลังจากที่กินยาตัวนี้นะฮะเรามาลองมาดูภาพที่เท้านะฮะอันนี้คือ
ครับ ครับ อ่ามันเท้ารู้สึกมัน ครับ
โอเคอันนี้แผลเริ่มแห้งมากแล้วนะครับ
ครับ
แผลเริ่มแห้งมากจากตอนแรกที่ไปพบคุณหมอเมื่อก่อนหน้านี้สัปดาห์หนึ่งนะฮะแผลมันเวอะหวะ
มันมันยังไม่แห้งครับ แต่มันเวอะหวะอยู่ครับ
เวอะหวะมากเลยนะฮะจนหมอแนะนำให้ตัดนิ้วแล้วนะครับอืมอันนี้จะแผลดีขึ้นมากเลย
ครับ หมอหมอว่าอาจต้องตัดนิ้วนะครับ
นะครับ
แต่เราก็เสียดายไม่อยากตัด
ครับ โอเค ยังไงก็อยากให้คุณพ่อทานตัวนี้ต่อเนื่องนะครับ ทานต่อเนื่องอย่างน้อยทุกอย่างจะฟื้นฟูได้เร็ววันครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ